มีน้ำพริกหมูกระจกน้ำพริกหมูกระจกต้มยำน้ำพริกหนังไก่กรอบแล้วก็น้ำพริกหนังไก่กรอบต้มยำนะครับสี่รสชาติเนาะ ขนาดหนึ่งร้อยสิบกรัมนะครับราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะกระปุกละเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองที่รักนะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ TikTok Shop ครับ
ohshowzaaap Channel.
ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohshowzaaap Channel นะฮะ ก็นานแล้วเนาะกับการรีวิวขนมหลอกทางระดับจีนนะฮะไม่ได้ลงคลิปนานมากเนาะก็วันนี้มีหลายตัวเลยนะครับ บางตัวเคยกินแล้วแล้วก็สั่งมากินซ้ำนะครับ นะฮะหลายตัวไม่เคยกินนะครับ อืมเยอะมากล็อตนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มไปตัวไหนดีนะฮะตัวนี้แล้วกันนะตัวนี้มันรากบัวนะครับนี่มีสองสีนะครับ ตัวนี้มีขายในตะกร้าด้วยนะครับ TikTok Shop นะครับตัวนี้เนาะนะสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับ นะฮะมีสองตัวเนาะตัวนี้รากบัวให้รากบัวมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับที่รัก ชิ้นๆแบบนี้นะครับ อืม ตัวเป็นรากบัวตุ๋นรสเผ็ดนะครับ อืม สองสี หวานหวานรากบัวนะ ไม่ได้หวานน้ำตาลนะครับไม่ไม่ได้หวานตัดขา น้ำเค็มเผ็ดๆหน่อยๆ ตอนนี้จะเผ็ดกว่า นิดหนึ่งตัวนี้มีความหม่าล่าครับ ลิ้นชาเลยตอนเนี้ย อืมมันก็อร่อย อืม อร่อย ต่อไปเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้รากบัวเผ็ดนะครับที่รัก ให้รากบัวมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นะฮะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีขายนะครับใน TikTok Shop นะครับในร้านค้านะครับ นะฮะ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ให้รากบัวมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ เป็นของทานเล่นจากจีนนะครับ อืมต้องออกเค็มๆมีความเผ็ด แต่ไม่หมาล่าลิ้นชาแบบนี้ตัวนี้จะล่าล่าแล้วก็ชากว่านะฮะ อร่อย อืมเป็นของว่างของทานเล่นได้นะครับ ขออนุญาตไม่กินหมดนะครับเพราะเดี๋ยวเรามีมื้อค่ำอีกเนาะ ตอนถ่ายคลิปก็เวลา ตีสอง สี่สิบแล้วนะครับเป็นเวลาหลังเลิกงานนะครับ อร่อย นะฮะ สะดวกสบายมาในถุงพร้อมทานแบบนี้เนาะ ตัวต่อไปเป็นเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดองพริกครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ดองพริกครับ ไส้หมูไหม ไส้หมูหรือหนังหมูที่รัก แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นะแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีพริกให้เนาะ นี่พริก แต่เราจะไม่กินพริกนะครับเราจะกินในส่วนของ ตัวนี้นะครับรู้สึกเป็นหนังไหม แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นตีนไก่อะมันจะมีเมื่อก่อนตีนไก่ที่ดองพริกแบบนี้เนาะ เป็น feel คล้ายกันนะฮะ อันนี้มันหนังหรืออะไรอะ จะไม่ใช่หน่อไม้ ยืดๆอืม แพ็คมาในถุงแบบนี้นะครับ มาจากฉงชิงนะครับอยู่ได้เก้าเดือนหลังวันผลิตเนาะ อืม น่าจะเป็นหนังมั้งครับแต่ตัวส่วนตัวตัวนี้ไม่อร่อยเลยฮะ เป็นตัวแรกที่ที่รู้สึกว่า กินเยอะไม่ได้กินได้เป็นแบบซองๆได้อยู่แต่ถ้าเกิดกินเกือบทั้งหมดไม่ได้ ไม่ค่อยอร่อยครับตอนนี้นะฮะแล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้เป็ดที่รักนะฮะ ปรุงรสมามาในซองพร้อมทานแบบนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้นำเข้ามาขายนะครับ เรามาฉีกดูเนาะ ไส้เป็ดนะครับนี่แกะมันก็ประมาณนี้ครับ มันคืออาหารแมวเหรอวะ นะเป็นไส้แบบขดแบบยุยๆๆๆแบบนี้นะฮะที่รัก อืม มีความเผ็ด เค็มๆหวานๆอืม อืมโอ้ my god อืมตัวนี้อร่อย ไส้เป็ดอร่อยอ่ะ อืม ไส้เป็ดดี โอ้ my god นี่นะฮะ รสเผ็ดนะครับมีความมาล่า มีเครื่องเทศจีนๆเนาะนี่ อืมไส้เป็ดดี กินกับข้าวได้เนาะ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีขายด้วยนะครับเป็นหน่อไม้พร้อมทานนะครับสะดวกสบายมาในถุงพร้อมทานแบบนี้เนาะที่รัก อ่ะเค็มๆหวานๆตัวนี้ไม่ใช่ดองเปรี้ยวนะครับ หวานกรอบหน่อไม้ต้มสุกนะครับตัวนี้เนาะนี่นะฮะ แต่ถ้าเกิดใครอยากลองอยากชิมนะครับตัวนี้มีขายใน ร้านค้า TikTok Shop นะครับ นี่นะให้หน่อไม้มาเป็นแบบชิ้นๆแบบนี้เนาะ อืม ทานเล่น อืมอร่อยอ่ะ อืม อืม หาหน่อไม้มาเป็นนอๆแบบนี้เลยพี่น้องสะดวกสบายพร้อมทานแบบนี้เนาะ อืม ขอยังไม่กินหมดนะครับเพราะเดี๋ยวเรามีมื้อค่ำอีก อ๋อ แกะทานเล่นเพลินๆนะฮะ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ ไก่ย่างนะฮะซีลสูญญากาศแบบนี้เนาะที่รักนำเข้าจากจีนนะครับตัวนี้ไม่มีขายนะครับ เนาะ นี่นะฮะแกะกินเลยเลยอ่าแกะกินเลยก็ได้แหละแต่ว่าเราแอบไปเข้าไมโครเวฟมานิดนึงนะฮะนี่มาแบบนี้นะฮะตัวนี้เข้าไมโครเวฟแล้วร้อนๆเนาะ นะครับมีสองมีสองสีเนาะส้มกับแดงเนาะที่รักนี่แบบนี้นะฮะ นี่ว่ามันจะเป็นส่วน ส่วนหางไก่ อืม ไก่ย่างเสียบไม้มาในถุงบำนาแบบนี้นะครับ มันเป็นตูด เป็นช่วงกระดูกตูดฮะแล้วมัน เอาช่วงมันๆออกเนาะนี่ มันหมักมาครับ รสชาติก็ออกจีนๆครับมีความเผ็ด เค็มๆแต่เค็มไม่มากนะฮะ ตอนนี้กินข้าวได้อร่อย อืม แต่แอบมีกลิ่นนิดนึง อืม เดี๋ยวเรามาลองสีแดงดู สีแดงนะครับ อืม คล้ายๆกันนะ รู้สึกน่าจะเผ็ดกว่านิดนึง เข้ามาประมาณสามสิบวินาทีครับ อืม อร่อย มาเขาย่างมาแล้วมาซีนใส่ถุงอะแบบนี้ เราก็เพียงแค่เอาไปเข้าไมโครเวฟ เชื่อสิเดี๋ยวก็มีคนทำ ที่ไทยนะ อืมอร่อยเค็มๆกินกับข้าวสวยพอดี เนาะ อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าขนมและของทานเล่นจากจีนนะเขาจะเขียนเฉพาะวันผลิตมานะครับเขาจะให้เราไปนับ เองว่ามันอยู่ได้กี่วันกี่เดือนนะฮะ หลังวันผลิตนะฮะ ส่วนใหญ่บางคนแบบ ไม่เคยซื้อของจีนก็จะแบบตกใจอีมันหมดอายุหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ เขาเขียนเฉพาะวันผลิตมานะฮะไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราก็จะเขียนทั้งวันผลิตและวันหมดอายุถูกไหมสองอย่างเนาะ แล้วก็ ก่อนที่จะจากไปนะครับฝากน้ำพริกด้วยนะครับตอนนี้เป็นแบรนด์ของเราเองเนาะ นะครับ มีน้ำพริกหมูกระจกน้ำพริกหมูกระจกต้มยำน้ำพริกหนังไก่กรอบแล้วก็น้ำพริกหนังไก่กรอบต้มยำนะครับสี่รสชาติเนาะ ขนาดหนึ่งร้อยสิบกรัมนะครับราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะกระปุกละเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นเองที่รักนะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ TikTok Shop ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณในการติดตามและรับชมนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราคุยกับคุยคนจีนนิดนึงเพราะว่าเราลงแพลตฟอร์มจีนไว้这个中国的东西很好吃我喜欢很喜欢很好吃不要忘把我们记得关注么么哒ไปละครับเจอกัน อี พี ใหม่นะคะ บุยบุย